ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ ค่าบูชาครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาที พยากรณ์ทั้งในและต่างประเทศทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะและกัมมะ ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนางาน ให้มีความทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้น หรือท่านจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานเพื่อหาเงินหารายได้มากขึ้น ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกร ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสไปมาหาสู่ พูดคุยกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของท่านมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น และจะยิ่งส่งผลดีกับท่าน ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การคมนาคมขนส่ง งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ การค้าขายออนไลน์ หรืองานที่ต้องใช้คำพูด การติดต่อเจรจาต่างๆค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุน ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของท่านมากยิ่งขึ้น ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมากขึ้น และท่านจะมีอำนาจมากขึ้น ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุน ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีสุขภาพกายและใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริและสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็งในการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะทำงานเก่ง มีความเข้มแข็งในการทำงานมากขึ้น ในระหว่างนี้หน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆมากขึ้น แต่ท่านจะสามารถรับมือและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีค่ะ แต่ทั้งนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน และหากท่านจำเป็นต้องเดินทางไกล ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวการเงินมีมาตรฐานเข้มแข็งมั่นคง ส่งผลให้การเงินดีค่ะ จะมีรายได้เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง จะมีกำไรจากการค้าการลงทุน และในระหว่างนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการสะสมทรัพย์สินเงินทองค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเดินทาง ในบางท่านมีโอกาสย้ายถิ่นฐานไปยังต่างถิ่น ในบางท่านมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่าง และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ไปลงทุนในต่างถิ่น ทำงานห่างไกลจากบ้านเกิด หรือท่านได้ทำธุรกิจลงทุนในต่างประเทศ หรือมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติ จะมีรายได้และผลประโยชน์ที่ดีค่ะ แต่ในระหว่างนี้ขอให้ท่าน ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับญาติพี่น้องบางคนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านในเรื่องของธุรกิจการงาน การค้า การลงทุน เขาจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านมากขึ้น มีโอกาสได้ทำงานบางอย่างร่วมกันค่ะ ในระหว่างนี้คู่ครองของท่านจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น และขอให้ท่านระมัดระวังความสัมพันธ์ อาจมีความไม่ราบรื่น หรือมีโอกาสที่คู่ของท่านอาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีหลักมีฐาน เป็นคนมีความขยันขันแข็ง มีหน้าที่การงานดีค่ะ เป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มาแล้ว หรืออาจเป็นคนต่างถิ่น หรือชาวต่างชาติค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ